วันนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งกับต้นไม้นะคะ มาเบิ่งต้นไม้เปลี่ยนสี แล้วก็มาดูทะเลสาบแม่น้ำนำค่ะ ลองดูทุกคน เหลืองสวยมากเลยค่ะ สวยดีค่ะ สีเหลือง สีเหลืองทองค่ะ เห็ดก็คงไม่มีแล้วมั้ง เห็ดมีบ่โอ้มีเห็ดอยู่เด้ค่ะทุกคน เจิมบ่ได้ย่างลงมาหลายมื้อ มาเบิ่งพาทุกคนมาเบิ่งต้นไม้ก่อนสิร่วงโรยเบิดนี่นะ เบิ่งบ่ค่ะ แต่ก็ยังมีเห็ดให้ดูชมอยู่นะคะ มาเบิ่งเห็ดค่ะ อันนี้ก็เห็ด ร่มค่ะ นี่เห็ดร่ม เห็ดร่ม เห็ดโฮม พูนทางปุ่นก็มีหลายดอกอยู่ปุ่นทางในปุ่นย่างเข้าไปแล้วค่ะ อันนี้ก็เห็ด อันนี้เห็ด ผึ้งขาลายหัวส้มค่ะ แก่แล้ว โอ้แข็งดีอยู่เด้ล่ะ นั่นค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหัวส้ม เปิดอันนี้แม่ทำมางามแท้เห็ด มึงดูทุกคน บานเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ ไปดูแม่น้ำดีกว่า แม่น้ำสวยๆนะคะ เบิ่ง เห็นไหมค่ะ ดูค่ะทุกคน โอ้โหสวยจริงๆต้นไม้ แม่น้ำสวยๆทะเลสาบน้ำก็เย็นจ้อยๆค่ะทุกคน พูนเห็นบ่ สวยบ่ค่ะเหลืองๆ สวยจริงๆค่ะ วันนี้ผ้าส้มมีอย่างเดียวค่ะ ส้มไม่ต้องเห็นหน้ายายเจิมหรอกส้มธรรมชาติอย่างเดียวค่ะทุกคน น้ำใสๆค่ะ โค้งมาทางนี้นี่แห้งคักค่ะ เว้าจักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปถ่ายเทิงเรือนบ่ต้องเว้า เพราะว่ามันสวยไงค่ะทุกคนเห็นไหม ใครว่าสวยไหม ใครว่าสวยก็เขียนคอมเมนต์มานะคะ สวยอีหลีค่ะ บ่ต้องเว้าเนาะค่ะทุกคน เบิ่งธรรมชาติสวยงามไปเนาะค่ะ สวยบ่ค่ะทุกคน ดูสิคะ เว้าแน่บ่เว้าแน่ไปได้ค่ะ ไม่ต้องเว้าละดี เบิ่งไปโลดค่ะ มาแล้วก็ต้องถ่ายเห็นหน้าจักหน่อยเนาะค่ะทุกคนเห็นตะวิวตะวิวเนาะบู๊ยมันคืองามแท้พุ่นแหม่ สวยจริงๆค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ โอ้ไปทางเบิ่งกระแสงแดด นี่แหละค่ะไม่มีอะไรหรอก คลิปเจิมก็มีแต่พา ชมธรรมชาติสวยงามแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่ามันก็มีแค่นี้นะคะ ไปค่ะขึ้นไปบนบ้านไปถ่ายบริเวณบ้านให้ทุกคนชมด้วยค่ะ พามาชมความสวยงามคือเก่าล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ชมไปนะคะยายเจิ้มก็ไม่พากหรอกนะคะชมวิวไปค่ะ มื้อนี้กินอาหารอร่อยค่ะ อาหารยายเจิมมักปลาแซลมอน ซอสมะนาว มันฝรั่งต้ม อันนี้ก็จัดจานแล้ว ใส่ถั่วต้มด้วยค่ะ ถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดนะ มาค่ะทุกคน ยายเจิมสิจัดใส่จานทุกคนเบิ่งก่อนค่ะ ไว้กินให้เบิ่งก็จัดจานให้เบิ่งนี่ล่ะมื้อนี้ อาหารอร่อยของยายเจิม ของมักของโปรดคือปลาล่ะค่ะ จัดจานเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ของพระเอก อันนี้ของยายเจิม อันนี้ซอสก็เหลืออยู่ ให้ลาวมาตักเอาเอง มันฝรั่งก็เหลือค่ะ อาหารอร่อยวันนี้ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นจั่งใดทุกคนสบายดีบ่ ยายเจิมก็สบายดี ยายเจิมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็เหมือนเดิม ถ่ายคลิปต้นไม้เปลี่ยนสีให้ทุกคนชมมันละค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ ยายเจิมก็มีให้เบิ่งเท่านี้ล่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่านะคะทุกคน นั่นล่ะ YouTube ถ้าบางคนนะอยู่ดูแบบในโทรศัพท์หรือว่าในทีวีนะคะทุกคน เขียนมาบอกยายเจิมด้วยนะคะว่า เป็นแบบว่าพากย์เสียงอะ มันเป็นพากย์เสียงภาษาอังกฤษใช่ไหมคะทุกคน ก็ไม่รู้ YouTube เขาทำอะไร เขาตั้ง AI อะไรของเขาไม่รู้ มันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ทุกคนก็เขียนมาบอกยายเจิมนะคะว่ามันเป็นไหม นั่นแหละ เพราะว่าบางช่องเขาก็เป็นนะคะ แต่ยายเจิมตรวจสอบดูก็ยายเจิมก็พูดเป็นธรรมชาติของยายเจิมเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ นั่นล่ะทุกคน เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ยายเจิมก็เลยงงซั่นเด้ว่า พอยายเจิมไปเช็คเบิ่งในโทรทัศน์น่ะนะ เอ้า อันช่องของยายเจิมมันเป็นหยังก็เว้าภาษาอังกฤษ แต่โทรศัพท์บ่เว้าภาษาอังกฤษค่ะ นั่นล่ะ คือสิแม่น AI เขาเปลี่ยนนี่ระบบอิหยังของเขาก็บ่รู้นะ YouTube อะนะค่ะทุกคน นั่นล่ะ ยายเจิมก็มาบอกให้ฟังว่าผู้ใดเบิ่งคลิปยายเจิมมันเว้าเป็นภาษาอิหยัง ภาษายายเจิมเว้าธรรมชาตินี่บ่ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเด้อค่ะ เขียนมาเว้าให้ยายเจิมฟังแหน่ เอา มื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะ บ่มีหยังเว้าดอก เว้าก็พาทุกคนเบิ่งคลิปแล้ว เว้าไปหลายแล้วทุกคนก็สิบ่อยากฟังค่ะ ก็สิไปเฮ็ดกับข้าวกินเหมือนเดิม มานั่งอยู่บ้านหลังน้อยมื้อนี้ เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดหยัง ยายเจิมเฮ็ดอันปลาค่ะ ทำปลาแซลมอนใส่ซอส กะต้มมันฝรั่งคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าชอบกินแบบนี้ค่ะ วันต่อไปนี้ก็คงจะได้มานั่งอยู่บ้านหลังน้อยบ่อยๆนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello, hello.